สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับ Star Wars Battlefront 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้เป็น Eldra Kaitis เธอเป็น Jedi ไม่สิ เธอยังเป็น Padawan อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเท้าความถึงประวัติของเธอกันดีกว่า ตอนแรกเนี่ยเธอโดนจับไปนะครับ เราไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของใครด้วยซ้ำเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าโดยย่อแล้วกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนยุทธการนาบูหรือว่า Star Wars ภาคที่ 1 นะครับ ซึ่งดาร์ธมอลเนี่ยไปจู่โจมยานของพวก bounty hunter ที่มีเอลด้าเนี่ยถูกจับตัวไว้พอดี ตอนแรกเนี่ยเขาก็ช่วยกันสู้นะ ช่วยกันสู้เพื่อแบบฝ่าดงตีนออกไปให้ได้ <laughs> ประมาณนั้น แล้วสุดท้ายเนี่ยมอก็ต้องฆ่า Jedi อยู่ดีครับ ตามที่คุณได้เห็นเลย เอลด้าถึงแม้ว่ายังเป็น Padawan อยู่แต่เธอก็สู้อย่างสุดความสามารถเลยนะ เธอไม่ได้มีท่าทีที่เกรงกลัวเลย จนกระทั่งมอเนี่ยต้องเอาจริงขึ้นมา ลึกๆแล้วดาร์ธมอลเขาไม่ได้อยากจะฆ่าเอลด้านะ เขาอยากจะเปลี่ยนให้เธอเนี่ยเข้าสู่ dark side ด้วยซ้ำเขาเห็นว่าชักจูงได้นะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถไว้ชีวิตไว้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นดาร์ซีเดียจะรู้นะครับ หากเอลด้ารอดชีวิตไปไง ดาร์ซีเดียก็ต้องมาลงโทษเขาอยู่ดี และนี่ก็คือจุดจบของเธอนั่นเองนะครับ Eldra Kaitis เหยื่อรายแรกของดาร์ธมอล เอาละเรากลับเข้าสู่เกมมันนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวละครตัวนี้ผมก็ไปเห็นมาจากเว็บของฝรั่ง ไม่สิ เป็นช่องของฝรั่งนะที่เกี่ยว Star Wars แล้วก็เห็นว่าน่าสนใจดี แล้วบังเอิญว่ามันมีคนทำ mod ของเธอขึ้นมาอีก ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับ หากใครสนใจก็ลองไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มได้นะ คราวนี้เรามาดู skin กันบ้าง ก็จะมี 3 ชุดนะครับ ตัวละครตัวนี้ลงแทนอนาคินสกายวอล์กเกอร์นั่นเอง ชุดนี้ก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย ส่วนนี้เหมือนจะเป็น fan art น่าจะแบบว่าไง what if สมมุติว่าเธอรอดชีวิตแล้วกลายเป็นแบบ dark side อะไรเงี้ย ชุดน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ไม่รู้เขาดีไซน์จากอะไร ซึ่งผมว่าก็ดีนะ Jedi สาวชาวทูเล็กนะครับผม เป็นสปีชีส์ที่ดูดี ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนดาวเฟลูเซีย เป็นดาวที่มีความมี Star Wars อย่างยิ่งเลยนะ ในเกมนี้ ดูดีบรรยากาศแบบคือแบบนี่แหละ Star Wars มันต้องนอกจากทะเลทรายหิมะป่าบ้างเนาะ ซึ่งแบบเนี้ยให้อารมณ์แบบนั้นเลย ผมชอบมาก แบบอยู่ต่างดาวเลย ตอนนี้ทำแต้มเหมือนเดิมครับ เก็บแต้มเล่นฮีโร่ในโหมด co-op ออนไลน์นะครับตอนนี้โอ้ยไม่รู้จะไปทางไหนก่อนเลย ต้องเข้าไปยึดจุดพื้นที่นะ หาที่ซุ่มดีๆสักหน่อย โชคดีที่ศัตรูมันเป็นบอท ถ้าเป็นผู้เล่นจริงๆมันคงยิงผมตายตั้งแต่ตรงนี้แล้ว โอ้ย อย่างที่รู้ๆกันนะครับที่ผมชอบเล่นโหมดนี้เพราะว่ามันไม่ต้องไปแย่งกันเล่นฮีโร่ไง มันก็เป็นออนไลน์ที่แบบ casual ดี แถมได้เลเวลด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เก็บ Battle Point ไปครับ โอ้ย ให้ตายเถอะ โอเคครับ ต่อไป เหมือนว่าเพื่อนจะมายืนยึดจุดนี้กันนะ เวลขึ้นไป โอ้ย เราดรอยมันดาหน้าเข้ามา เอาข้างหลังเพื่อน ทำไมนายไม่ระวังหลังเลย นี่นะ เรียบร้อย แต้มถึงยังวะเนี่ย น่าจะพอประมาณแล้วล่ะมั้ง ฆ่าตัวตายซะเลย มา ถึงเวลาลุย ลง mod skin มาเล่นในออนไลน์ ผมก็เสี่ยงโดนแบนเหมือนกันนะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ เราด้านมือทั้งหลาย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มีเสียงตัวละครลงมาให้ด้วยนะ แต่ก็เป็นเสียงของเจ้าเร ของน้องเรของนั้นนั่นเองนะ ซึ่งก็ดีเป็นเสียงผู้หญิงเหมือนกันไง ไม่ต้องไปทำเพิ่มใหม่เองด้วย นี่นะ เอ้า อะไรกันเนี่ย กรีวัส บางเสียงยังเป็นอนาคินอยู่นี่ว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาโฟกัสกับเกมกันต่อนี้ก่อนนะครับ ต้องบุกสักจุดหนึ่งนะ นี่ เยอะจัด ไปเร็วเราโคลนทั้งหลาย This so bad นี่ นี่ ตายซะดอยเด็กอะเยอะมาก นี่นะ เหมือนจะโดนเยอะนะ แต่ไม่ เข้าบ้านก่อน <laughs> แอบมาเพิ่มเลือดตัวเองก่อน You afraid โอเค let's go ลุยกันต่อ นางไม่น่าตายเลย ไม่งั้นก็อย่างน้อยน่าจะได้เห็นในอนิเมะซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เธอก็เป็นตัวละครของ Canon จักรวาลหลักเหมือนกันนะ เอลด้าเนี่ย แต่เราคงไม่ได้เห็นแล้วล่ะ ก็เลยต้องมาดูในเกมแบบนี้แทนนะครับ สูว่าเธอรอดชีวิตไง เธอก็น่าจะช่วยสู้ในสงครามโคลนนี่แหละผมว่านะ ตัดภาพมาตอนยึดพื้นที่สำเร็จแล้วครับตอนนี้ บุกทะลวงต่อ ลุยลุยลุย ไปจุดไหนก่อนดี ขอสำรวจก่อนแล้วกัน นี่นะ Commando Droid เหรอ ยิงกระหน่ำไม่หยุดเลยนะ เจ้า droid พวกนี้เนี่ย ดึง ยังไม่ตายก็ซ้ำ ซ้ำ นี่นะ โอ้ยโดนยิงหลังแอนเลย Commando Droid โอ้ย Darth Maul มา จะตายเหมือนในที่เล่าไม่ได้นะที่เพิ่งเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตอนต้นคลิป <laughs> ผมจะไม่ยอมให้เธอตายแน่นอน นี่ดึงมันบล็อกอยู่พอดีโอ้ย พา lightsaber ฮะ โอ้ย นี่นะปิวไปซะหนีก่อนละ โอ้ย ย้ายเลยย้ายเลยย้ายก่อนไม่อยากเข้าไปฟัด ไปจุด A แล้วกัน ชาวไร่ในเฟลูเซียชาวบ้านในเฟลูเซียเขาปลูกพืชอะไรกันนะ นี่นะ
Here we go again.
โอ้ยจานกิจมาเพื่อนเราเป็นจานกิจมาช่วยละ ลุยกันครับจาน ต้องเคลียร์พื้นที่ นี่นะ บางจังหวะก็เหมือนจะฟันโดน บางจังหวะก็เบลอๆไปผมเนี่ย
Just because the Jedi are peacekeepers doesn't mean we don't know how to fight.
อะไรครับ
You're afraid.
You afraid. Dialogue มันไม่ได้ตรงกันเลยมันคุยกันนะ <laughs> ความหมายคนละเรื่องกันเลยนะครับที่กดไป ยืนมาพักหนึ่งแล้วรู้สึกไม่มีความตื่นเต้นเลย เดี๋ยวผมลองไปจุด B แล้วกัน ดึง โอ้ยข้างๆก็มีเยอะเหลือเกิน เคลียร์ให้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่นะโอ้ยติดหลุม ไม่ตายเหอะ ใครมันยิงจรวดเลยวะนะ ไปละ ขอลงไปตะลุยตรงนี้เฮ้ยดาร์ธมอ มาลองบัดลองกันดึงเลยจังหวะนี้หันหลังใช่ไหม ชาร์จ เข้าไปสับ โอ้ยใครยิง โดนทุกด้านอย่างนี้ผมไม่ไหวอะ หนีก่อน โอ้ย ถ้าตัวผมจะสู้นะแต่มันมีดรอยมายุ่ง นี่ดึงมันก็บล็อกพอดี ถอยกลับก่อน ไปไปไป มันน่าจะตึงอยู่ที่ตรงจุด B เนี่ยเจ้าดาร์ธมอนะ เฮ้ย นี่ โอ้ยสเวสโอเพลสน้องชายมันมา ขอสู้กับน้องชายมันก็ได้อย่างนั้นนะ เอ้า อะไรกันเนี่ย ให้ตายเหอะจุดนี้ยังยึดไม่สำเร็จอีกเหรอ นำเองก็ได้ฟะ ไปจานกิจ ลุย สับมันซะ ดีมาก นี่นะ ตายซะเจ้าร้อย โอเคครับตอนนี้ เรียบร้อย เอ้ากระทืบอะไรของนายนะ เผ่าวูกี้นี่มันจริงๆเลย ถึงกับขนาด ออกจากดาวบ้านเกิดตัวเองมาช่วย รีพับลิกต่อสู้ครับ <laughs> ช่วยฝ่ายรีพับลิกต่อสู้ในสงครามนี้นะ โอเค จุดสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้ย แก๊สพิษของเจ้าบอสแน่เลย เดี๋ยวผมจะไปซุ่มใน ป่าของเฟลูเซียนะฮะ พืชอะไรไม่รู้มีลูกตาด้วย โอเค ดึงก่อนสิอุ้ยได้ด้วย แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ยยืนบล็อก <laughs> ลงไปกลางวงชาร์จแล้วคราวนี้ ดูสิจะได้แต้มเยอะไหม โอ้ยโคตรโคตรระห่ำครับตอนนี้สงครามโคลนของจริง เราต้องตึงพื้นที่ ลุยเข้าไป สับเข้าไปเลย ดึงมา โอ้ยระเบิดอะไรวะเนี่ย เราต้องมีพลขับ สักคนหนึ่งที่ขับยานเกราะนะมันจะง่ายเลย แต่เราเป็นไม่ได้เราเป็น Jedi อยู่ตอนนี้ โอ้ย ทางขวาก็มาเลย นี่ ให้ตายเพื่อนทางขวาก็มี ไม่มีใครช่วยเราเลย เนี่ยจานกิจก็มัวแต่ดูทางซ้ายเห็นไหมไม่มองทางขวาเลยนะ ให้ตายเถอะ โอ้ย stamina ก็หมด ถอยก่อน ลำบาก ให้เลือดเพิ่มก่อน regen ลุยต่อครับ ดึงมาอีกโอ้ยได้นิดเดียวเอง โอ้โห ดึงแบบชาร์จเปรี้ย ได้อยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เคลียร์เป้าหมายได้ ตึงกำลังไว้ ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าพลาดก็จะแพ้แบบตอนที่ผมเล่นเป็นเมสวินดูนะทุกคน <laughs> ด่าน Geonosis โคตรยากเลย ไม่ เหล่าดอยนี่มันน่าสงสารมากผมว่านะ อยู่ดีก็ต้องมา เฮ้ยอย่าเพิ่งดาร์ธมอเข้ามา ล้มซาบเรียบร้อยได้เฉยเลยครับเอาน้องชายมันมา นี่นะ กระหน่ำกันเลยทีเดียว ตรึงพื้นที่ไว้ นี่นะ จุดสุดท้ายแล้ว โอ้ย stamina จะหมด นี่นะวิ่งมาก็โดน โอ้ย ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะจุดดอยนี่กะรำคาญ มากันไม่หยุดไม่หย่อน เคลียร์มันออก คอมมานโดดรอยเหรอ ทางนี้ก็มาดึงมาอีก ยังไม่ตายก็ใช้ Force ซ้ำไปอีก เรียบร้อย Victory Well fought brother เหล่าโคลนก็ ช่วยเหลือดาวเฟโรเซียไว้ได้สำเร็จนะครับในสมรภูมินี้ โอ้โหได้ที่หนึ่งไปเลยครับ แต้มนำเร็ว สุดยอดถือว่าเป็นทีมที่ดีเลยวันนี้ คิวไป113เหรอ ตาย2เอาละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงจบคลิปนะครับคลิปหน้าเป็นไรฝากติดตามด้วยนะครับเราสาวกด้านมืดทั้งหลาย May the Force be with you เจอกัน